ตำนานแห่งนักรบสายฟ้าและคทาแห่งแสง ในยุคโบราณของอาณาจักรอัศนีที่ตั้งอยู่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าและทะเลทรายที่กว้างใหญ่ทางใต้ของประเทศไทยมีเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองสายฟ้า เมืองนี้ตั้งอยู่บนที่ราบสูงที่มองเห็นท้องฟ้าและปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเมืองสายฟ้าเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองแห่งพลังแห่งแสงและพลังงานเมืองนี้เป็นศูนย์กลางของการศึกษาศิลปะการต่อสู้และการใช้พลังแห่งสายฟ้าเพื่อปกป้องโลก ในเมืองสายฟ้ามี นักรบสายฟ้า หญิงสาวผู้กล้าหาญชื่อว่า นางศิลา นางศิลาเป็นนักรบที่มีความสามารถพิเศษในการควบคุมพลังแห่งสายฟ้าและการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความรวดเร็วและพลังแห่งแสง เธอได้รับการฝึกฝนเพื่อปกป้องเมืองและรักษาสมดุลของธรรมชาติจากภัยคุกคาม วันหนึ่งข่าวร้ายมาถึงเมืองสายฟ้าว่า จอมมารแห่งความมืด ผู้นำของเผ่าพันธุ์มารจากดินแดนแห่งเงา ได้วางแผนที่จะบุกเมืองและยึดครองคทาแห่งแสง ซึ่งเป็นคทาศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังในการควบคุม